ไอ้ดอกตกใส่
มาดีครับก็มาดีครับ
ไอ้ดอกตกนะ
เฮ้ยเพื่อนรถแรงกว่า
เดี๋ยวไอ้ดับทิศสี่สิบหกสิบ กำลังลงเลยข้ามน้ำข้ามทะเล
น้ำมันผมเยอะฮะ
เอามอไซค์ผมหาย ว่าเดี๋ยวก็ตายจะน้อยอีกแล้ว
มา เอ้ย เอ้ยรถเพื่อนแม่งแรงจังวะเฮ้ย
และในรถมึงยังหัว
อย่างรัวที่ไหนวะไอ้บ้าเอ้ย
มันแลนมันหนีไปแล้วมันแลนมันหนีไปแล้ว
เอ้ยผมไปเอารถคันใหม่อะ ไม่แรงเหรอ
ไปเติมน้ำมัน เอายังเอายัง
โอเค
มามา ไปหมองมาไปหมองมา
ไปแล้วไปแล้ว
วงบีบแล้วไปหมองมา ไปเร็วด่วนๆเลย
โอ้ยจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนเบียดมา <laughs> เกิน
ไปไป
<laughs> นี่มันเกมแข่งรถใช่ไหมเนี่ย
เสียงรถอย่างนิ่ม
เฮ้ย มันจะชนมันสักหน่อย <laughs> ชนมันไม่โดน หารถคันใหม่ก่อนวะ
ไปหมองมาไปหมองมา โดดเครื่องบิน อุ๊ย
เอาเอาโดนอะไรวะเนี่ย
ปล่อยปล่อยเครื่องบินออก เบิ่งมันสิมีคนยิงบ่ ไปหมองมาไปเล่นอยู่หมองมาครับมุมดี
บ้านนี้มีรถจอดด้วยเหี้ยมีคนป่ะเนี่ยเหี้ยมีคน
คนอยู่ไส บ่ให้ไปหมองมาคือว่าโอ้ย้
โอ ย
แต่เล่นคาแต่หัวอยู่ห่ามึง
โอ้ยเหี้ยยิงกูแล้วยิงกูแล้วน้ำมันรถกูหมดด้วยชิบหายอยา
แต่ละทางขึ้นอยู่ไสวะ
กูไม่ได้จะจอดยิงมึงกูไม่มีน้ำมันไอ้สัสเดี๋ยวค่อยมึง โอ้ยเหี้ยตกอีก ยิงกันสองตีเลย เดี๋ยวมาให้ เนี่ยอยู่บ้านหลังเนี้ย
Someone has been here.
บนเขานี่ก็มี
Someone has been here.
ดูทางขึ้นด้วยบางทีมีตัวขับรถมาเล่นยาก
บอกได้มิกบอกมา
มึงเห็นกูมาไง
บ่
เนี่ยเขาแถวๆหน้ามึงก็มีเนี่ย
แค่นั้นละ
Someone has been here. Marked a location.
เอ อ ใจเย็นวัยรุ่น
โอ้ยเหี้ย แม่งโคตรเยอะเลยมีสโคปด้วยวะเพื่อนเดี๋ยวมีสโคปสามยังสู้ไม่ได้เนี่ย
เหี้ย กูยิงใจโลเป็นนโม
เอ้ยใครแม่งตั้งไอ้วอลไว้เนี่ย
เป็นบาฟรีไฟร์นี่มึง
เออมึงก็ยิงกูจังเนาะยิงมาจากไหนวะ เฮ้ยมึงโปรไหมเนี่ยมึงโปรไหมเนี่ย
Marked a location. Watch out!
โอเคอะ
Marked a location.
อืมเหี้ยเสียวหัว
เสียงไผยิงวะ
โอ้โหจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว
อยู่ในบ้านนะเพื่อนบ้านหลังเนี้ย
Someone has been here.
เออโดนแล้ว
โดนหัวไปละเหี้ยมึงยิงเป็นเป็นแปลงๆอยู่เนี่ยมันอยู่ไสวะโอ้ยแม่งไม่ดาว
เอ้า
หัวกูแตกเลยเมียมันนี่
ถ้าผมล้มจะมีใครมาชุบได้ไหมเนี่ย
มึงอยู่ไส
ใช่กูระเบิดตืมพร้อมแล้วกู
<laughs> มันยิงอยู่ไสวะเป็นแปลงๆอยู่นะฆ่าเมีย
เออมันขับรถมาชาร์จกูมาดิก็มาดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาตรงนี้
มึงอยู่ไส อ๋ออยู่ข้างล่าง
Someone has been here.
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
Marked a location. Marked a location.
เจ็บหนักแล้วเมื่อกี้
ตรงไหนวะมึง mark หน่อยดิ
เขาเจ้ายิงกูได้กูยิงมันบ่ได้ว่าแม่มันนี่
เออว่ะเกินแต่คอมึงไม่ให้กูยิงมึงคืนบ้างเลยเหรอ
ก็มาดิครับ
หัวกูแดง หัวกูแดงแป๊ดเลยสัส
โอ้เกินเกินนู่นนะ
เขายิงมันบ่ได้มันยิงเขาได้แหมมึง
Marked a location.
เนี่ยมาเห็นต้นต้นไม้บาง
โอ้
เบิ่งติล่ะชูไหมชูไหม
ยังไงกัน
บอกวงมาแล้วบ่แม่นหยังดอกหมวกแดงแป๊ดเลยตอนนี้ ผมยิงหัวมันเลยเมื่อกี้เนี่ยแม่งไม่ดาวให้ผมแม่งจะเป็น เอ ดับเบิลยู นะมึง
ไปครับจะเขาวงใดนี่
กูยิงให้หลวงเลยนะ เฮ้ยตายวงว่ะกูชิบหายแล้ว เพื่อนเพื่อน
ช่วยด้วย
เพื่อนเพื่อนดูเลือดผมเพื่อนเพื่อนขอยาหน่อยเพื่อน ชิบหายแล้ว เพื่อนเอารถออกมาหน่อยดิ
ผมบอกคุณแล้วว่าคุณจะไปขับรถเล่นเยอะ
เกือบตาย
เอารถมาเอารถมาเดี๋ยววิ่งลง
ยิงอะไรกับใครวะ
ชิบหายมียาพันไหมยาพันก็ได้นะ
เชี่ยหน้าวงก็มี
มาผมขับเองผมขับเอง
ขับรถไปแล้ว
เอามิกมาตายอีกวะ
โอ้ระดับนี้
เดี๋ยวกระตายบ่ต้องห่วง เฮ้ยมีตัวมาเพื่อนยิงมัน นี่แหละยากูยายากูอยู่นะมัน เพื่อนไปเอาลงลงลง ลงไปเพื่อน อยากยิงไฟก็ยิงเดี๋ยวไปเก็บไอ้ดอกก่อน <laughs> นี่เดี๋ยวหัวแดงแปดเลยกู
Fire in the hole บึ้มเอาไอ้เหี้ยนั่นไม่โดน
ขอยาใหญ่เถอะโอ้ยเมียงมึงมียาให้กูเลย
แตกหมดตี้หมดตี้มันตายแล้วเพื่อนมันตายแล้วครับตายแล้วครับ
ที่มันตายไปเดี๋ยวกูบันไดโซ่ประสิทธิภาพอยู่
เอายามาแบ่งให้เด้อสู ขึ้นรถมาสู ขึ้นรถเร็วๆ เข้าวงแหม นั่นมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยสายยังวะมันอยู่ข้างหน้านี่แหม
ลุยลุยลุย
กระสุนเบิดว่ะ
เปิดฟังเออเออ
เออมาให้เบิดซุ่มตัวใหญ่ นั่นบอกให้ฟ้าวให้ฟ้าวบ่เชื่อวะ
ล่วง
อาจิลีลา
เบิด เบิดกัน ไก่กู
เอสหก
โอ้โห เอ็ม วี พี ว่ะท่าน
โอเคครับโอเค
Cause I'm begging.